ก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมโทรศัพท์ ที่ชื่อว่า Guns Girl หาวิธีอัด บนโทรศัพท์ตั้งนานกว่าจะได้ อันนี้ คือถ้าเริ่มเล่นใหม่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ คือผม เพิ่งโหลดมาใหม่อ่ะ จะมา เล่นให้ดูกันว่าเริ่มต้นเกมมันเป็นยังไงฮะ เสียงมันดังไป
锵锵，白云不错嘛，
แล้วทำไมผมถึงต้องยิงสลับอย่างนี้
一点小伤不碍事啊。
เพราะถ้าเกิดยิงเงี้ยมันช้า เอา เวียนละ กดลูกศร <coughs> เนี่ยมันช้าเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงสลับมันจะเร็วกว่า
锵锵，
ซึ่งที่ผมเล่นผม เล่นอย่างนี้มัน
太好了，
มามากกว่าเนี่ย
要加油哦！锵锵，
ไม่ถนัดที่จะกดแบบนี้อย่างนี้ ถ้าเกิดยิงสลับมันตายไวกว่า แต่ว่า รู้สึกว่ามันกดไม่ค่อยได้
锵锵，太好了！
ผมกดไม่ค่อยได้อะ มันเป็นอะไรวะเนี่ย
真无趣，再让人家虐一会儿嘛。
อันนี้คืออัปเดตนะฮะ มันอาจจะมีเสียงรบกวนค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่า มันดูดเสียงดูดไปหมดเลย โอเค อันนี้ก็มันจะสอนเรา เราก็แค่ทำตาม
Fight！
โอเค
要加油哦！
กดไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดเป็น อาวุธนี้น่าจะแรงกว่า รู้สึกนะ เนี่ยข้อตั้ง21
财运不错嘛，
ปืนนี้ 12แต่รัวกว่า
绝对会胜利的。
ลูกซอง กดไม่ได้ไง ลูกซองแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ
锵锵，财运不错嘛。锵锵，烦死了，走开走开啦！财运不错嘛，太好了。
ถ้าเกิดปืนเนี้ยแนะนำอย่าไป เอาไปย่อยมันเลย เพราะว่า
Let's go！
ถ้าเกิดสำหรับ
财运不错嘛，
คนที่ไม่มีปืนดีๆปืนเนี้ยดี
一点小伤不碍事啊，
ถ้าเล่นในคอมพิวเตอร์ก็กด2ปุ่มพร้อมกันจะรัวมากเลย
要加油哦！变态！不要！变态！锵锵！哼，不堪一击，本小姐才刚刚热身呢。
โอเค ได้เพชรแล้วมันก็จะให้เราสุ่ม อันนี้คือ skill สุ่มไข่ ผมว่าเล่นครั้งแรกยังไงก็ไม่มีทางได้ของส้มแน่นอน
哇，抽到大奖了哟！
สไนป์นี่ จัดว่าเด็ด อันนี้คือการ เอาปืนมาย่อยนะ ให้ปืนมันแรงขึ้น อันนี้คือให้ใส่คนที่ ผมว่าแนะนำเรามาเป็นโค้ดอะ ถ้าใส่เราก็จะได้50เพชร ส่วนเขาก็จะได้50เพชรเหมือนกัน 50หรือ60ไม่รู้จำไม่ได้ ช่างเถอะ สำหรับผมไม่ได้ใช้แล้ว ล็อกอิน Facebook ล็อกอินยังไงวะ โอเค นี่ไง ผมก็ใช้ Facebook มันบังคับให้ใช้ Facebook อยู่แล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ครับ Account Login Welcome back โอเคได้แล้วครับ โอเค อันนี้คือตัวที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบัน อันนี้คือของรางวัลตามเดือนนะครับ Happy New Year ดี สุขสันต์วันปีใหม่ ตัวที่ผมใช้ก็คือเซตนี้ ใช้มานานมาก ตัวผมเป็นเซตดูดเลือด ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้ที่เพิ่มเลือดอะ จะมาลองทดสอบเล่นกันให้ดูสักด่านแล้วกัน ด่านนี้เลย ถึงมันจะยากหน่อย แต่ผมก็ผ่านอะ ส่วน บัดดี้ผมใช้เป็น ชุดดูดเลือดเหมือนกัน ซึ่งมันดีมาก
喂，你是男人吗？
โอเค โอ้ย กดปืนไม่ติด ตายแล้ว ได้ละ
这才像话吗？
แต่ว่าปืนผมนี่จะยิงออกนัดละ600คือ ดีมาก <laughs>
说过了，不爱谁。呵呵，不堪一击。
เวลาดูดเลือดทีก็จะเข้าทีละ70ครับ เอ้ย ไม่70ดิ100
这是要一起上的吗？哼，一群没教养的家伙。
เข้าเป็น 100 เซตที่ผมเล่นอะ ผมว่าสำหรับผมนะ ในด่านพวกเนี้ย ถือว่าโอเคอะ เพราะว่ามัน
不好！
แรงอะ ที่สำคัญคือมันแรง
哼，没完没了了是吗？
สำหรับคนของที่แบบว่าไอ้นี่นะ
这是要一起上的吗？
ไม่ค่อยดีเหมือนผมอะ
哼，一群没教养的家伙。
ดวงซวยมากเลยสุ่มของไม่ค่อยจะได้ของดีๆ
哼，没完没了了。
是吗？看我把你臭
ถ้าเลือดจะหมดก็ใช้บาซูก้าสูบเลือด สูบเข้าไป
都给我见鬼去吧！
สวยงาม
这才像话吗？
ก็ของผมจะมีแต่คีเพราะว่าผมใช้ตาคริ เน้นคีอย่างเดียว
说过了，不碍事。
โอเค
早这是要一起上的吗？
นี่ผมลื่นมากเลยแต่หน้าจอไม่ค่อยจะติด
这两脚，就这点本事了吗？不好！H 兵全开，这才像话吗？说过了，不碍事。早不好！把你们的节操统统拿去喂狗！
ก็เล่นอย่างเงี้ยเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จบ
说过了，不碍事。
แต่สำหรับคนที่แบบว่าเลือดน้อยๆแล้วก็ของไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย
这才像话吗？
ด่านพวกนี้ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ามัน ยังไงดีอะ คือมันตายอย่างเดียวอะ แต่ของผมไม่ต้องใช้ที่เพิ่มเลือดไงเพราะของผมเป็นเซตดูดอยู่แล้ว
这才像话吗？
เสียกระสุนแต่ได้เลือดมาอะไรเงี้ย
我在这儿呢，过来啊！这才像话吗？就这点本事了吗？
ที่ผมใส่ตาอีกตาหนึ่งก็คือ ใช้สำหรับ
这才像话吗？
เมื่อเลือด อยู่ประมาณ 30% หรือต่ำกว่า ปืนผมจะแรงขึ้น ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ๋อบัตรก็ขึ้นแล้ว แต่ก็ต้องระวังอย่าให้ตายอะเพราะว่า
这才像话吗？
มันอันตรายมากเลยถ้าจะเล่นเซตอย่างเงี้ย แต่ปืนแรงขึ้นจริงๆแรงมากเลย
这才像话吗？
โอเค จบแล้ว
还真危险呢。
บอส
早就这点本事了吗？
เรียกบัดดี้เลย แรงมาก
香香。
一斤手上不二十啦。
เพื่อนเรามันบัดดี้เราคือแบบของเขาดีจัด
一斤手上不二十啦。
ดีจริงๆ โอ้ย กดไม่ค่อยจะได้เกม ซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย ยิงเลยละคร จบแล้วครับ
收拾完他们，可就轮到你了。
คลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมพูดแบบผิดๆถูกๆมากเลย แต่ยังไงก็ จบไปแค่นี้ครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ